เต็มปากเลย ปลานิลไซส์ใหญ่ ไซส์ประมาณ2โลกว่าเกือบ3โลครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ New Page Channel นะครับห่างหายไปหลายเดือนเลยนะครับ สำหรับคนที่มาคอมเมนต์ใน YouTube นะครับตอบบ้างไม่ตอบบ้างยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับแต่ก็อ่านทุกคอมเมนต์ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามากด subscribe ให้นะครับ ช่วยๆกันนะครับให้ถึง 10,000 subscribe เร็วๆนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับวันนี้ก็จะไปที่ หมายประจำนะครับเป็นหมายคลองเจ้านะครับใกล้บ้านผมหน่อยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะมีปลากินดีเหมือนเดิมหรือเปล่านะแต่ทุกปีก็ในช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ปลากินดีสำหรับคลองเจ้านะครับยังไงก็ อย่าลืมติดตามผลงานกันนะครับอย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบนะครับว่าผลงานผมจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับผมเดี๋ยวผมจะเดินทางแล้วนะครับเดี๋ยวก็ไปรับชมกันต่อที่หน้างานเลยนะครับโอเคครับผม
ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หมายแล้วนะครับอยู่ที่คลองเจ้านะครับเป็น หมายดังช่วงนี้ชั่วโมงนี้เลยครับเป็น เขาเรียก หมายต้นตาลนะครับเห็นไหมเอ่ยเนี่ยครับ หมายต้นตาล วันนี้ผมก็มากับ พี่มดครับ เบ็ดผมมา5คันพี่มดมา3คันนะครับ ก็ลงเบ็ดกันไปสักพักแล้วครับเพราะว่าไม่ได้เปิดคลิปในช่วง แรกๆเพราะว่า มันครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับก็ลงเหยื่อไปเรียบร้อยแล้วก็ได้เป็นพวกปลานิลปลาตะเพียนมา 2-3 ตัวแล้วแหละครับเดี๋ยวก็ยังไงก็ ฝากติดตามรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับว่าจะมีไซส์ใหญ่หรือว่าโทฟี่มาให้ เพื่อนๆได้ดูหรือเปล่านะครับ สำหรับเหยื่อที่ใช้ก็เหยื่อสูตรเดิมครับเหมือนกันหมดทุกคลิปครับที่ผมเคยลงไว้ใน YouTube จะใช้เหยื่อสูตรนี้ทั้งหมดเลย ก็เป็น ลูกยอครับ น้ำมันพืช แล้วก็กากน้ำตาล แล้วก็ที่ผมใช้ก็เนี่ย ซื้อมา แล้วก็ อันละ6 บาทนะครับแล้วก็ ใส่หน้าไอชุดสายเนี่ยจะใช้เป็น PE 40 ปอนด์แล้วก็ ตัวตะขอเบ็ดใช้เป็นเบ็ดชิโนะตูดแบนนะครับเบอร์2มา นี่ก็มาคนละตัวผมได้ปลาตะเพียนส่วน พี่มดได้ปลานิลเกาะหัวเกาะหางมาด้วย ตะเพียนก็ไซส์สวยนะครับเป็นปลา ไซส์รับแขกดีเลยแหละที่เนี่ยมาก็เรื่อยๆไม่เหงานะครับ ตัวเล็กหน่อยแต่ก็เก็บไว้ก่อนครับ นับแต้มไว้ดูแต้มรวมตอนท้ายคลิป ปัญหาที่เราเจอกันตอนนี้นะครับ ผักตบ ไหลย้อนกลับมาแล้วทำให้เรา วางเบ็ดได้ยากเราก็เลยต้องลดที่วางคันลงแล้วก็ ปักหัวคันลงน้ำแบบนี้ครับเพื่อจะหลีกเลี่ยง ผักตบชวา ไงก็ ยังลุยกันต่อครับเป็นอุปสรรคเล็กๆน้อยๆสำหรับนักตกปลาหมายธรรมชาติครับ
มาแล้วนิวขึ้นละ
ไหน คันไหน มาดูคันนี้กันครับกินเอ็นขยับขยับ กินไม่แรง มาดูว่าเป็นปลาอะไร วัดเบาๆก็พอละ เป็น ปลานิลนะครับ ไซส์ไม่ค่อยโตนะครับกินเบาๆก็เก็บเป็นสกอร์ไว้ก่อนไว้นับแต้มรวมตอนท้ายคลิปนะครับ มาครับ โทฟี่ของเราวันนี้ นี่ครับ เป็น ปลานวลจันทร์นะครับอุ้ย ไซส์ประมาณ2โลกว่าๆเกือบ3โลครับ ตัวนี้กินไม่แรงครับกินเบาๆในช่วงผมกำลังตั้งเบ็ดอีกคันอยู่ครับตัวนี้ก็กินใกล้ๆเลย ก็เลย <laughs> ใกล้มือก็เลยสับไปเลย ปั่นออกปั่นมาก็เลยรู้ว่าเป็นปลาใหญ่ ช่วงจะยาวครับ หลายคนจะสับสนระหว่างปลานวลจันทร์กับปลายี่สก ลักษณะ เขาจะคล้ายๆกันครับแต่นวลจันทร์จะ สีเขาจะนวลขาวกว่าแล้วก็ ลำตัวจะยาวกว่าครับ พวกนี้เป็นปลาธรรมชาติแรงดีครับกว่าจะเอาขึ้นก็ สนุกมือเหมือนกันครับผม โอเคครับผมยังไงก็ ฝากติดตามต่อไม่รู้ว่าจะมีมาอีกหรือเปล่า สวยๆเลยครับ
ตัวจี๊ดเลยนะ
โดนอะไรโดนหางโดนหัว ไซส์สวยมาก มาแล้วครับ เต็มปากเลย ปลานิลไซส์ใหญ่ ก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็ประมาณ เท่าไหร่อ่ะประมาณฝ่ามือเนี่ย ถือว่าไซส์สวยครับ โอเค มาเรื่อยๆ โอเคครับผมตอนนี้ก็เวลาใกล้เที่ยงแล้วครับ ของผมเริ่มเงียบๆครับแต่ของน้าๆก็ ยังมากันเรื่อยๆอยู่นะครับ โอ้ดูปลาได้ตะเพียนไซเบอร์เลอร์เลย ก็มากันหลายเจ้าเลยครับสายๆนี้ พี่ปลากินตัวนี้ พี่คันเล็กพี่เนี่ย น่าจะอยู่แล้วมั้งยึกยึกยึก มากันหลายเจ้าเลยครับรถจอดอยู่ด้านหลังไม่ใช่งานวัดนะครับมาตกปลากันทั้งนั้นเลย หลอก โอเคผมก็ จะถ่ายบ้างไม่ถ่ายบ้างนะครับก็ เดี๋ยวก็ จะกลับแล้วแหละเดี๋ยวสักพักก่อนเหยื่อใกล้หมดแหละ เดี๋ยวคอยติดตามดูปลารวมกันนะครับท้ายคลิป อาการเป็นไง อาการเป็นไง ยึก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  อยู่หรือเปล่า เบาวิว เฮ้ยเดี๋ยวก็ตึงๆอยู่ตึงๆอยู่ ตะเพียนเจ้าเดิม ตะเพียนอีกแล้วครับ ไม่ได้เข้าปากเกาะข้างปากด้วยเป็นไง ฟุกลูกฟุก มาครับตอนนี้ก็ได้ เวลาอันสมควรแล้วครับผม เราจะกลับบ้านกันแล้วเที่ยงกว่าๆเหยื่อยังไม่หมดนะครับแต่ เหนื่อยแล้วก็เฉอะแฉะไปหน่อย ก็เลยตัดสินใจกลับกันดีกว่า มาดูผลงานกันครับครึ่งวัน หนักหนัก หนักหนัก
ได้อยู่
นี่ครับ หลักๆจะเป็น ปลาตะเพียนครับ ปลาตะเพียน ปลานิลนิดหน่อย เพราะผมเป็นเหยื่อหมักเหยื่อเปรี้ยวก็เลยไม่ค่อยได้พวกปลานิล
โอ้ สวยสวย
แต่นวลจันทร์ตัวนี้น่า2 โลกว่าๆน่าจะได้ ไม่น่าถึง3 โล นี่ รถจอดนี่ไม่ใช่ ตลาดนัดหรืออะไรนะครับคนมาตกปลา สายแล้วคนมาเยอะมากผมก็เหนื่อยแล้วสู้ต่อไม่ไหว เดินเข้าไปตกข้างในแบบนั้นนะฮะ ถ้ามาก็จอดรถริมๆแบบเนี้ยฮะ นู่นอีกเจ้าหนึ่งเพิ่งมา โอเคครับวันนี้ผมต้องลากลับแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวทริปหน้าจะไปที่ไหน รอติดตามกันได้เลยครับเด็ดแน่นอน มีอยู่ในใจแล้วครับแต่ยังไม่บอกรอติดตามกันครับ โอเคครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้า